ดูไม้ครับไม้ครับ ไม่รู้จะกลืนหรือเปล่าครับ อืม ดูไม้ครับดูไม้ดูไม้ไม่พอนาทีครับผม ไม้เข้ารูไปแล้วครับ รอลุ้นครับว่าจะกลืนหรือเปล่า เอาเลยไหม ดึงเลยไหมหรือไง
ปล่อยให้มันกินกันอะ
ไม่พอทีเลยดึงไปเลยครับ สังเกตไม้ครับ ดูไม้ครับโอ้โหครับ ดูไม้ครับสังเกตไม้ นี่ครับลูกมันครับ เห็นไหมครับ
กลัวเบ็ดแต่เบ็ดไม่คมนะ
ไม่เกี่ยวถ้ามันกลืนลงคอแล้วไงก็อยู่ ไม้เริ่มถอยออกมาแล้วครับ น่าจะกลืนแล้วล่ะครับ
โอ้
ฟังเสียงครับปุ๊ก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 เลยครับผม โอเคครับดึงนะครับ อยู่ไม่อยู่ไม่รู้เด้อ ชิบหาย เชือกรุดว่ะเพี้ยน กูว่าแล้ว
โอ้
เพี้ยนสองเพี้ยนตามเชือกเพี้ยน ข่วยเอ้ย คนยุทธถ่ายยัง
เออ
มึงถ่ายอยู่ไหม
ใช่
มาตามเชือกเด้อ เอานี่ รูดเลยจะได้ตัวไม่ได้ตัวนะ ไม่รู้เชือกฉันหายไปแล้ว
เออไปทางไหนเราเชือกเขาเนี่ย
ไม่มาตรงนี้วะ ไปไว้เหรออะไร